ด้วย พูดตามทำไม โอ๊ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยพิซซ่า เอ็มพ่อแกะให้หน่อย พ่อพิซซ่าแกะให้หน่อย พ่อพิซซ่าเอ๋ย ไก่ม่วงเอ๋ย
แกะได้แล้วนี่
เหมือนมาทาง โลก ฉันไม่รู้จริงๆโอ้โห ฉันก็ไม่รู้ทำอะไรหรอกนะ ค่ะ ฉันก็ไม่รู้จริงๆนะ
ฉันก็ไม่รู้จริงๆนะ
แล้วเจ้าจะพูดแล้วแม่เหมียวจะพูดตามทำไมเนี่ยฮะ
แล้วแม่เหมียวจะพูดตามทำไมเนี่ยฮะ
โอ้ยพูดอยู่ได้
โอ้ยพูดอยู่ได้
แล้วทำไมพ่อหนูว่าลูก
แล้วทำไมพ่อหนูว่าลูก
พิซซ่าทำไมพูด
พิซซ่าทำไมพูด
พิซซ่าทำไมพูดอย่างนั้นนะ
ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
พิซซ่าทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
หนูทำอะไรพิซซ่า
ทำวาดรูปอยู่
นะ
พิซซ่าทำไมวาดรูปอย่างนั้น และจะพูดตามทำไมเนี่ยฮะ
และจะพูดตามทำไม
ขอให้กระหนกไปเลย
ขอให้กระหนกไปเลย
ถ้ามีแมวตัวสีดำนะ
ถ้ามีแมวตัวสีดำนะ
จะพูดตามทำไม
พูดตามทำไม
มึงจะพูดตามทำไมเหรอ
แม่หนูว่าลูก
แม่หนูว่าลูก
พ่อพ่อ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาสิ่งนี้นี่ นี่เดี๋ยว เราทำนี้เองห้ามยุ่งนะ ถ้าจะทำหนักมากเลย โอ้โห พูดตามทำไมเดี๋ยวบ้านติดไปเลย
เดี๋ยวบ้านติดไปเลย
เดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวเอาน้ำมันเดี๋ยวเอาน้ำมันมาติด
เดี๋ยวเอาน้ำมันมาติด
เดี๋ยวเอาน้ำมันมาปิดเสียงให้หมด เสียงให้หมดเลย
เสียงให้หมดเลย
เอาน้ำมันมาปิดเสียงมาให้หมด จะพูดตามทำไม แล้วทำไม
ทำไม
Go แล้วทำไมเขาพูดเขา Go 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 Go
Go
With Go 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 go.